เข้าสู่วันที่2นะฮะ เช้าบนบานาฮิล ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:30 หมอกเริ่มจาง ฮะเราก็ ออกมา และคนก็เริ่มเยอะเหมือนกัน นี่กลุ่มคนไทยทั้งนั้นนะฮะ
แล้วเราจะได้รูปเหมือนเมื่อวานได้ไง
อะไรครับเนี่ย
เมื่อวานนอนเลยนอนถ่ายเลย
เฮ้ยพม่าทำไมถือธงไทยอ่ะ
ภาพบรรยากาศตอนเช้าที่นักท่องเที่ยวขึ้นกระเช้ามาคนหนาแน่นมากไปทางแออัดเลย
เห็นอะไรเลย
เลยแนะนำว่าถ้าใครจะมาที่บานาฮิล แนะนำให้นอนข้างบนบานาฮิลดีกว่าจะได้มีช่วงเวลาถ่ายรูปทั้งตอนเช้าก่อนกระเช้าเปิดให้คนขึ้นมาแล้วก็ช่วงเวลาที่กระเช้าลงตอนเย็นก็จะมีเวลาให้คนที่อยู่บนบานาฮิลได้ถ่ายรูปกัน
กลับไหมพี่ทอง กลับไหม
สวนดอกไม้ต้องเดินมาสุดทางสะพานเลยนะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอสวนดอกไม้ โดมตรงนี้ก็คือโดมจุดเชื่อมต่อกระเช้า จากด้านล่างมาที่สะพานมือ และจากสะพานมือขึ้นไปบนที่พัก และกระเช้าตรงนี้มีหลายสายมากถ้าขึ้นผิดไปก็ยาวเลย กลับขึ้นมาเก็บบรรยากาศที่เหลือในตอนเช้านะครับแล้วก็เก็บกระเป๋าเดินทางลงบานาฮิลไปเที่ยวต่อข้างล่าง ลงมาข้างล่างก็ได้เวลาอาหารกลางวันพอดี แวะซื้อของฝากที่ตลาดฮาน เป็นตลาดเก่าแก่ที่สุดในเมืองดานังนะครับ จะเป็นพวกของฝากของแห้งขนมต่างๆ พวกเยลลี่มะม่วงนะครับที่ขึ้นชื่อ ต่อมาวัดหลินอึ๋ง เป็นวัดที่มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม
Bárcsak újra valamiről tudnám, hogy ez szép. Bárcsak valakiről tudnám, hogy ő szép. Bárcsak újra valakiről tudnám, valamiről tudnám, hogy ez szép. Bárcsak újra valamiről tudnám, hogy ez szép. Bárcsak valakiről tudnám, hogy ő szép. Bárcsak újra valakiről tudnám, valamiről tudnám, hogy ez szép. In the morning sun, I rise in the smile, I feeling the rhythm, I groove in my style. Reggae is in the air, taking me higher. Positive vibrations through my heart's fire. Reggae music set my soul free. Let my Lord guide me like a gentle breeze. Every bird, every thought, I shine music I'm forever restored. Yeah. Bárcsak újra valamiről tudnám, hogy ez szép. Bárcsak valakiről tudnám, hogy ő szép. Bárcsak újra valakiről tudnám, valamiről tudnám, hogy
และเราก็มาพักที่โรงแรมในเมืองดานังติดริมทะเลเลย โรงแรมสวยมาก มีวิวทะเลด้วย โอเค ก่อนกินอาหารเย็นก็แวะเอาของมาเก็บที่โรงแรมก่อน มาดูห้องนอนก่อนนะฮะ ก็ปกติทั่วไปเนาะ ทีวีน้ำชา ฮะโต๊ะ โอ้ยห้องน้ำทะลุนะฮะห้องน้ำทะลุ บัว ทะลุไปห้องนอนได้นะฮะ ว้าว นี่นะจ๊ะ ร้านอาหารของเราแล้วฮะ ไปดูข้างในกัน
ให้ไปเอาออกให้ไหมแม่
นี่เวียดนามแท้ๆต้องมีหมูยอ มานี่ไม่ได้กินหมูยอเลย
อือหือร้อง
ข้าวนั่นเองนะฮะ
แม่คน
อ๋อให้เขาทำให้ดูกัน
แต่แกงหอยนี่เจอเกือบทุกวันเลยเนี่ย
อ๋อ
โอเค แกงหอยแกงหอยทุกมื้อเลย
โอ้โหเมื่อคืน
โอ้โหแม่
เมื่อคืนโมโหพี่บอยไม่ได้กินกินโมโหกินหอยเขาต้องหมดถาดอย่างนี้เกือบตายไม่ได้นอน นี้เขาเป็นอาหารหนักหรือว่าอ๋อไม่มีข้าวต้ม
เออ
เขาเสียสละ
เวลาอะไรลูก
โรงแรมที่เราพักนะครับ Eden Ocean View Hotel ก็ติดริมทะเล คือข้างหลังโรงแรมนะจะมีซอยเล็กๆที่เป็น ถนนคนเดินอีกที่หนึ่ง เป็น night market อีกที่หนึ่ง เป็น night market เล็กๆนะครับ วันที่เราไปเหมือนจะไม่ค่อยมีร้านแล้ว ก็มีอยู่ประมาณ 15 ร้าน 20 ร้านแค่นั้นเอง ดูไม่เยอะ ดูไม่เยอะเหมือนในรูปใน Google นะครับ จะรูปประมาณเนี้ย วันที่ไปก็จะ feel ประมาณเนี้ย โล่งๆ ว่างๆ มีร้านอยู่ไม่กี่ร้าน ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็แวะนวดขา แวะ ทำผมกัน แล้วก็นั่ง drink กับเจ้าของร้าน ที่เรายังไม่กลับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบิน ถ้ากลับตอนเย็นเนี่ย ตั๋วเครื่องบินแพง เราก็เลยเลือกที่จะกลับตอนเช้าแทน เราก็พักที่โรงแรมตัวเนี้ย1คืนก่อน ก็กินอาหารเช้าที่โรงแรมให้เรียบร้อย แล้วก็ ค่อยบินกลับกัน ก็จะได้ตั๋วเครื่องบินตอนเช้าเนี่ยที่ราคาที่ถูกกว่า สำหรับทริปเวียดนาม 6 วัน 5 คืนของทริปเราก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ทริปต่อไปจะไปที่ไหนต่อติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ